เอ ชุติมา จากดาราสายสวยเปลี่ยนเป็นสายมู เชื่อแรงศรัทธาทำให้ชีวิตดีขึ้น ทุกวันนี้ความเชื่อในการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณ และเป็นที่นิยมในหลายวงการ รวมไปถึงคนบันเทิงที่บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางใจ อย่างเอ้ ชุติมานายนา เป็นดาราสายบุญอีกหนึ่งท่าน ที่มีความเชื่อทางด้านนี้ เชื่อว่าทำแล้วส่งเสริมให้ชีวิตดีขึ้น เรียกเงิน เรียกงาน แคล้วคลาดปลอดภัย และอะไรคือจุดเปลี่ยนของชีวิต เรื่องราวจะเป็นยังไงไปฟังกันเลยค่ะ โดยสาวเอ้ ชุติมาเล่าว่า พี่บอกก่อนว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล แต่สำหรับพี่คือพี่เองสามารถสัมผัสได้ถึงแรงศรัทธาตรงนี้ เอาจริงๆ ตั้งแต่บ้านเรามีโรคระบาดเข้ามาหนักๆ มันทำให้ใครหลายๆคนสูญเสียอาชีพ เจ้าของธุรกิจบางคนก็ล้มไม่เป็นท่า พี่เองจากที่ทำงานทุกวันมีงานแสดง มีงานอีเวนต์ต่างๆ คือทุกอย่างต้องหยุดหมด จากที่พี่มีรายได้เข้าบ้านก็กลายเป็นศูนย์ แต่รายจ่ายก็มีที่ต้องจ่ายทุกเดือน มันก็เครียดนะ แต่พี่แค่คิดว่าเราต้องมีสติก่อน และปรับตัวให้เร็วที่สุด พี่ไปไหว้พระทำบุญอยู่บ่อยๆ ทำแล้วรู้สึกสบายใจ ถ้าใครได้ติดตาม IG จะเห็นว่า พี่ก็ไปทำบุญอยู่เรื่อยๆ และพี่เองจากคนที่คิดว่าไม่น่าจะมาเป็นแม่ค้าออนไลน์ได้ ก็ต้องทำ และพี่ก็ทำได้ ทุกวันนี้เลยมีเพจชุติมาขายทุกอย่าง ลูกค้าที่ติดตามเพจก็ได้ให้การตอบรับดีมากๆ มาช่วยกันมาอุดหนุนพี่ พี่ต้องขอขอบคุณทุกๆคนด้วยนะคะ เวลาไลฟ์ขายก็สนุกดี แต่ทุกๆอย่างก็ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความดีด้วย แรงศรัทธาตรงนี้อาจจะส่งเสริมให้เราประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำจริงๆ อยากฝากให้กำลังใจทุกๆคนที่กำลังเจอกับปัญหา ตัวเราต้องตั้งสติให้เร็ว เริ่มให้เร็ว ล้มแล้วรีบลุก แล้วเราจะผ่านเรื่องเหล่านี้ไปได้